เอาด้านนี้เป็นน้องหมาครับพี่น้อง น้องหมาก็มาที่ เอ็ม บี เค ครับโอ้โหน่ารักจริงๆเป็นน้องหมา โอ้โห วันนี้น้องหมาก็มาที่ เอ็ม บี เค นะครับ น่ารักจริงๆครับ <laughs> นึกว่าน้องหมาตำรวจเนาะแต่ก็ไม่ใช่นะครับ วันนี้ก็ถือว่าล้นหลามครับพี่น้องนี่ครับคนก็หลั่งไหลมาเที่ยวครับ คนก็หลั่งไหลมาเช็คอินครับ โอ้โหสวยสวยสาวหมวย สวยจริงๆพี่น้องโอ้ยเนาะ ว้าว คนสวยทำอะไรก็น่ารัก แต่ด้านนี้เต็มเต็ม แล้วมาถ่ายอะไรกันเนาะครับพี่น้องนี่ครับ ป้าดนี่ครับ ด้านนี้เยอะจริงๆครับ วันนี้ก็ถือว่าหน้าห้าง เอ็ม บี เค แตกเนาะนี่ครับ คนก็ หลั่งไหลมาเที่ยวชมหลั่งไหลมาเช็คอินครับ ว้าว ด้านพ้นก็เป็นมังกรทองครับ สวยสวยครับพี่น้องนี่ครับ ด้านนี้ก็เต็มเต็มครับ เป็นหนุ่มสาวต่างชาติครับ มาเช็คอินกับป้ายกรุงเทพแบงคอกครับ ตอนนี้แดดก็ร้อนนะครับ แต่ก็เต็มไปด้วยทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติเนาะ งามเลยพี่น้องเอ้ยนี่ครับ ด้านเทิงก็เป็นใบบัวเนาะนี่ครับ ด้านพูนก็เป็นห้าง เอ็ม บี เค ครับ ขอกราบทักทายสำบายดีเด้อสวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอพาทุกคนนะครับมาเที่ยวชมและก็มาอัปเดตเนาะ อยู่ที่สกายวอล์กหน้าห้าง เอ็ม บี เค ครับ สี่แยกปทุมวันนะครับ โอ้โหวันนี้ก็ถือว่าเต็มคาราเบลครับนี่ครับ ต่างคนก็ต่างหยิบมือถือครับ ว้าว สวยจริงๆซูต้าเสีย ซูต้าเสียคืออะไรครับ แต่ด้านพุ้นก็เป็นมังกรทองครับมังกรทอง อยู่ถึงไป เอ็ม บี เค ด้านพื้นก็เป็น เอ็ม บี เค Tower ครับ แล้วก็ ตึกสยามสเคปครับ แต่ด้านนี้ก็เป็นห้างสร้างใหม่ของเครือเซ็นทรัลครับ ด่านพูนก็ไปสยามพารากอนครับ โอ้โห คนเยอะจริงๆ มีน่าเสือนะพี่น้อง มีน่าเสือหรือว่าไม่น่าเชื่อว่าตรงนี้จะกลายเป็นแลนด์มาร์คโด่งดังเนาะถ้าเพื่อมากรุงเทพมหานครถ้าเพื่อมาเมืองไทยก็ต้องมาตรงนี้นะครับต้องมาเช็คอินเนาะนี่ครับ ด้านหน้านี่เป็นสาวหมวยสวยสวยครับ คนสวยทำอะไรก็น่ารักเนาะ นี่พี่น้องนี่ครับ โอ้ยเนาะอยากแผนกล้องตรงๆก็เกรงใจครับ แต่เราก็ขอถ่ายแบบเฉียงๆเนาะ สวยสวยพี่น้องนี่ครับโอ้ยเนาะ คนสวยทำอะไรก็น่ารักครับด้านนี้เพิ่นกลับมากับแฟนครับ โอ้โหสาวหมวยสวยจริงๆ อือหือ สวยไม่บรรยะบรรยังนะพี่น้อง แต่ก็ไม่กล้าถ่ายตรงๆครับเกรงใจครับด้านนี้ก็เป็นคุณพี่ตำรวจครับเพิ่นก็มารักษาความปลอดภัยเนาะนี่ครับ เมืองไทยไม่มีกองหลอนนะครับเมืองไทยก็มีแต่กองปราบครับกองปราบมารักษาความปลอดภัยครับ ด่านพูนก็คือ King Power มหานครครับ อันนี้ก็เป็นสวนหย่อมเนาะ แยกปทุมวันครับ โอ้โหสวยจริงๆมังกรทองครับพี่น้องนะครับ เป็นสีเหลืองทองเนาะนี่ครับเริ่มมามาบครับ เริ่มมามาบก็คือแวววับนะครับ ด้านตรงหน้าผมก็เป็นโซนลอยฟ้าครับอยู่ที่ ชั้นสิบของตึกสยามสเคปนะครับมองหันเฮาก็สามารถขึ้นไปชมวิวได้ด้วยครับ ถ้า เอฟ ซี มาก็ขอเชิญนะครับขึ้นไปชมวิวครับอยู่ที่ชั้นสิบครับ โอ้โหสวยจริงๆ สาวหมวยนี้สร้างสวยงามเสียเหลือเกินนะพี่น้องเพิ่นก็เกิดมาสวยงามครับ อือหือนี่ครับ ฟังเสียงเรานี้ไม่ใช่คนไทยนะครับ โอ้โห สุขใจสุขใจครับพี่น้องนี่ครับ ว้าวมาเที่ยวเมืองไทยก็มีแต่รอยยิ้มเนาะก็มีแต่ความสุขครับ โอ้โหคนอะไรน่ารักเสียเหลือเกิน แต่ก็สวยไม่สู้สาวไทยนะครับสาวไทยสวยกว่าครับ มุมนี้ก็สวยสวยครับพี่น้องนะครับ เป็นป้ายสีชมพูโตหนังสือสีขาวครับ สีขาวหรือว่าสีขาวครับนะครับ โอ้โห คนก็หลั่งไหลมาเที่ยวเนาะตอนนี้ยังไม่ค่ำนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบหกนาฬิกานะครับ แต่ถ้าค่ำกว่านี้เพิ่นก็จะเปิดไฟครับก็จะสวยงามครับ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ค่ำนะครับ แต่ถ้า เอฟ ซี จะมาก็ขอแนะนำนะครับ ให้มาช่วงสัก สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับเพราะว่าตรงนี้เพิ่นก็จะเปิดไฟครับ ตรงกลางก็จะเป็นโทนสีม่วงนะครับก็จะสวยงามครับ เป็นนุ่มตีสาวหมวยครับ โอ้โหสวยจริงๆครับ มาปุ๊บก็ถ่ายรูปปั๊บก็ถ่ายคลิปปั๊บครับ แล้วเพิ่นก็เอาไปลงโซเชียลเนาะ เอาไปโชว์เพื่อนฝูงครับก็เลยทำให้ เพื่อนก็ลั่งไหลมาครับ แต่ด้านนี้วันนี้เต็มคาราเบลครับ เรามาด้านนี้ดีกว่าเพราะว่าด้านนี้มีผู้สาวครับ นี่ครับพี่น้อง สวยสวยครับนี่ครับ นี่ครับพี่น้องเบิร์นะครับ งามบองามบองามบอนี่ครับพี่น้อง โอ้ยเนาะ อยากถ่ายตรงๆก็ไม่กล้าครับ ก็ขอถ่ายแบบเฉียงๆนะครับพี่น้อง ไม่กล้าถ่ายโดยเกรงใจเนาะ เป็นนุ่มตีสาวหมวยล้วนๆครับ สวยจริงๆ แต่ด้านนี้เป็นสาวไทย ด้านซ้ายเป็นสาวไทยด้านขวาเป็นสาวมวยเป็นสาวต่างชาติครับ วันนี้ก็ถือว่าห้าง เอ็ม บี เค แตกเรียบร้อยครับ แต่ห้าง เอ็ม บี เค นี้ก็เป็นห้างที่ ชาวต่างชาติเพิ่นก็ชอบมากนะครับ พี่น้องมุสลิมพี่น้องอินเดียพี่น้องอาหรับครับรวมทั้งฝรั่งเพิ่นก็ชอบมาเที่ยวครับ เพราะว่าการไปกันมากันง่ายครับ ก็อยู่คือ บี ที เอส เนาะต่อไปตรงนี้ก็จะมีอยู่ สี่ห้างเนาะมีหนึ่ง เอ็ม บี เค สองก็สยามสเคปด้านพี สามก็ห้างสร้างใหม่ก็คือของเครือเซ็นทรัล สี่ก็ด้านนี้ครับ สยามดิสคัฟเวอรี่ครับ ต่อไปตรงนี้ก็มีสี่ห้างนะครับรับรองว่าต่อไปตรงนี้เต็มคาราเบลแน่นอนครับ นี่ครับมาปุ๊บก็หยิบมือถือปั๊บครับเพิ่นกระทายมาแจนี่ครับพี่น้องนี่ครับ มาแจกับป้ายโฆษณาครับนี่ครับ ว้าว อือหือ นี่ <laughs> โอ้โหวันนี้เยอะจริงๆวันนี้เต็มๆครับวันนี้ พี่น้องเอ้ยสุขเจอสุขเจอครับนี่ครับ มาเห็นชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยก็ดีเจอเนาะ เพิ่นมาเพิ่นก็มีแต่ความสุขครับทุกคนก็มีแต่รอยยิ้มครับ สมซื้อครับ สยามเมืองยิ้มครับสมซื้อครับมาเที่ยวเมืองไทยก็มีแต่ความสุขนะครับ นี่ครับ นี่ครับ สาวหมวยสวยสวย ก็ขอเดินตามนะครับ <laughs> ก็มี เอฟ ซี เนาะเพิ่นกะเข้ามาคอมเมนต์เพิ่นว่าบ่าวนัท อยากให้บ่าวนัทถ่ายนานๆครับถ่ายสาวหมวยนานๆครับแต่บางครั้งก็เกรงเจอเกรงใจครับ คนก็หลั่งไหลเข้าไปเที่ยวชมเนาะ นี่ครับพี่น้องเมื่อนะครับ หลั่งไหลเข้าไปเที่ยวนะครับ เอ แต่สี่สาวนี้จะไปไหนเอ่ย สวยสวย ด้านนี้ก็เป็นทางลงครับ เป็นทางลงไปที่ห้างสยามพารากอนครับ ด้านนี้ไปห้างสยามพารากอน ลงไปตันเตอร์ก็เป็นทางเท้าที่สวยงามครับพี่น้องนี่ครับ สวยสวยครับนะครับ ตรงหน้าก็เป็นทางเท้านะครับ ลงไปแล้วครับสาวหมวยก็ขอมาแค่นี้นะครับ <laughs> เอาบัดนี้ก็จะขอไปก้าวล่าขอไปปิดคลิปอยู่ที่ หน้าห้าง เอ็ม บี เค นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีสาระอะไรมากมายพี่น้องเอ้ย แต่บ่าวนัดมารอบเลอมาครั้งใดก็ดีเจอดีใจ สุขเจอหลายครับได้มาเที่ยวเมืองไทยนี่ครับพี่น้องเบิ่งนะครับ โอ้โหนี่ครับ ป๊าดทั้งหล่อทั้งสวยโอ้โห สวยจริงๆนี่ครับพี่น้องนี่ครับ งามเด้ครับนี่หนูน้อย <laughs> มากับพ่อกับแม่ <laughs> ด้านนี้ก็เป็นบ่าวฝรั่งเป็นสาวฝรั่งครับพี่น้องนี่ครับแต่ตรงนี้เต็มคาราเบลครับนี่ครับพี่น้อง ตรงนี้เต็มคาราเบลนะครับ เยอะจริงๆเยอะจริงๆครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ โอเคนะพี่น้อง คลิปนี้ก็ต้องขอขอบเจอเด้อที่เข้ามาครับส้มครับถ้าผู้เลอสอบเจอสอบใจก็ต้องขอฝากไลค์ฝากแชร์ครับเพื่อเป็นแห่งเจอแห่งใจ ในการสร้างคลิปต่อไปนะครับ เอาพ่อสัมนี้เนาะ เจอกันคลิปหน้านะครับ สำบายดีเด้อสวัสดีนะครับ โอ้โห วันนี้เต็มคาราเบลวันนี้แตกของจริง ที่หน้าห้าง เอ็ม บี เค ครับ มันเกิดอะไรขึ้นเนาะอยู่ที่เมืองไทยครับ ทำอะไรก็ปังครับ คนก็หลั่งไหลมาเที่ยวครับพี่น้องนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นหนุ่มฝรั่งครับนี่ครับ โอเคเนาะ ไปจริงนะครับ บ๊ายบาย